ทางตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ปี 1942 มีนายทหารญี่ปุ่นกำลังขับเครื่องบินลาดตระเวนในวันที่มีพายุเมฆหมอกหนา และบังเอิญเขาได้ไปเห็นกองเรือขนาดใหญ่ แต่นายทหารกลับไม่แน่ใจว่าเป็นกองเรือของชาติไหน เพราะเวลานั้นเมฆเยอะและฟ้ามืดมาก และอีกไม่นานจนฟ้าเริ่มสว่างนายทหารผู้นั้นก็ตกใจสุดขีด เพราะกองเรือที่เห็นนั้นเป็นกองเรือขนาดใหญ่ของสหรัฐอเมริกา
我々はフィリピン人がスパイ団を着て、
นายทหารผู้นั้นไม่รอช้ารีบจับวิทยุสื่อสาร
アメリカの航空母艦を含む大規模な軍艦隊に遭遇した。
เพื่อรายงานกับกองทัพญี่ปุ่นที่ประเทศฟิลิปปินส์
私たちはそれを特定し、変更しました。フィリピン人がスパイ団を着て、
กำลังรายงานกับศูนย์บัญชาการกองทัพญี่ปุ่น
アメリカの航空母艦を含む大規模な軍艦隊に遭遇した。
กองเรือสหรัฐกลับตรวจพบนายทหารญี่ปุ่น
私たちはそれを特定し、変更しました。
เลยระดมยิงมายังเครื่องบินมิสซูบิชิซีโร่ของนายทหารญี่ปุ่น เขาเลยต้องขับหนีอย่างสุดชีวิตแต่พอนายทหารหันกลับดูเขาตกใจอีกครั้ง เมื่อหันไปเจอกับเครื่องบินขับไกลที่ 51 มัตแตงบิน ขึ้นมาประกบและยิงขับไล่เขาอยู่ในขณะที่พายุฝนเข้าโหมกระหน่ำอย่างกับกำลังร่ำไห้ให้กับโชคชะตาของนายทหารญี่ปุ่น ไม่วายเขายังหยิบรูปภรรยาสุดที่รักขึ้นมาดู ด้วยความเศร้าเพราะอาจไม่มีโอกาสได้กลับไปเจออีกแล้ว